ไข้หวัดเกิดจากการติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจส่วนบน อย่างจมูก ปาก และลำคอ ซึ่งเชื้อไวรัสต้นเหตุนั้นก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ แต่เชื้อที่พบได้บ่อยก็คือไรโนไวรัส ก็มักจะก่อให้เกิดอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล เจ็บคอ ไอ จาม มีไข้ต่ำ ไม่สบายตัว อาจจะมีปวดกล้ามเนื้อหรือปวดศีรษะเล็กน้อยด้วยค่ะ ส่วนใหญ่โรคนี้จะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ผู้ป่วยมักจะหายได้เองภายในเวลา 1-2 สัปดาห์โดยประมาณ เพียงแค่ดูแลตัวเองด้วยการดื่มน้ำให้มาก ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ หรือพักผ่อนให้เพียงพออยู่เสมอ แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกกินยาเพื่อให้อาการหายเร็วๆ แต่เราจะเลือกยาอย่างไร ยาแก้หวัดตามร้านขายยาทั่วไป ก็จะเน้นบรรเทาอาการหวัดที่เกิดขึ้น เพื่อให้ร่างกายรู้สึกดีขึ้น และสามารถพักผ่อนให้ได้มากที่สุด โดยจะแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มยาด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1. ยาแก้แพ้ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องรับประทานยาแก้แพ้เมื่อเป็นหวัด จริงๆแล้วเมื่อติดเชื้อหวัด ร่างกายจะตอบสนองต่อเชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาด้วยการหลั่งสารที่มีชื่อว่าฮิสตามีนค่ะ สารตัวนี้ก็จะเป็นสารเคมีที่ก่อให้เกิดอาการจาม น้ำมูกไหล ไอ คันตา หรือน้ำตาไหล เพื่อปกป้องและกำจัดเชื้อโรคให้ออกไปจากร่างกายนั่นเอง ยาแก้แพ้มีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่ายาต้านฮิสตามีน เป็นยาช่วยยับยั้งการหลั่งสารเคมีที่ทำให้อาการต่างๆของไข้หวัดดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้ยาแก้แพ้จะมีทั้งกลุ่มที่ทำให้ง่วง อย่างยาบรอมเฟนิรามีน หรือยาคลอเฟนิรามีน ซึ่งจะช่วยลดน้ำมูกในระบบทางเดินหายใจได้ดี แต่ก็ไม่ควรใช้ในเด็กเล็กค่ะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ทำให้ง่วง อย่างยาเซทิริซีน หรือยาลอราทาดีน มักจะไม่ลดน้ำมูกในไข้หวัดมากนัก ผู้ป่วยจึงควรจะเลือกใช้ให้เหมาะสมต่อไป 2. ยาแก้ไอแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักค่ะ ได้แก่ยารักษาไอแบบไม่มีเสมหะหรือไอแห้ง และยารักษาไอแบบมีเสมหะ ผู้ป่วยจำเป็นต้องเลือกให้ถูกกับอาการของตัวเองถึงจะหายได้เร็วขึ้น สำหรับผู้ที่ไอแห้งจะเหมาะกับยาแก้ไอชนิดระงับอาการไอ หรือยากดอาการไอ อย่างยาเดสโทรเมโทรแฟน จะออกฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลางที่ตอบสนองต่อการไอ ทำให้เราไอน้อยลง ไม่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการนอนหลับในตอนกลางคืน ส่วนผู้ที่ไอแบบมีเสมหะนะคะ ควรต้องใช้ยาขับเสมหะ อย่างยาไกวอาเฟนิซิน ที่จะออกฤทธิ์เพิ่มของเหลวในระบบทางเดินหายใจ ช่วยให้ความเหนียวข้นของเสมหะลดน้อยลง ทำให้ไอเอาเสมหะออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งในระยะแรกอาจจะมีปริมาณเสมหะเพิ่มขึ้นและไอมากขึ้น แต่เมื่อเราไอเอาเสมหะออกมาหมดแล้ว อาการไอก็จะลดน้อยลงค่ะ 3. ยาแก้ปวด ยาพาราเซตามอลและยาไอบูโปรเฟนเป็นตัวยายอดนิยมที่ช่วยลดไข้และบรรเทาอาการปวดต่างๆจากไข้หวัด ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะปวดหูหรือเจ็บคอ แต่ว่าผู้ป่วยควรใช้ยาในปริมาณและระยะเวลาที่กำหนดบนฉลากบรรจุยา เพื่อที่จะป้องกันการใช้ยาเกินขนาด และการใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานาน ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอาการผลข้างเคียงหรืออันตรายต่อตับและไตได้ค่ะ นอกจากยาในข้างต้นแล้วก็ยังมียาแก้คัดจมูกที่สั่งจ่ายโดยแพทย์ ที่จะออกฤทธิ์ลดการขยายตัวของหลอดเลือดในเยื่อบุโพรงจมูก แล้วลดอาการบวมในจมูกเพื่อบรรเทาอาการคัดจมูก รวมถึงช่วยทำให้เราหายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ตัวยาหลักของยาแก้คัดจมูก ก็อย่างเช่นยาซูโดเอฟิดรีน และยาออกซีเมตาโซลีน ซึ่งก็จะมีรูปแบบยาปริมาณการใช้และระยะเวลาในการใช้ยาแตกต่างกันไปตามที่แพทย์แนะนำสำหรับยาแก้คัดจมูกนั้นไม่แนะนำให้ใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ รวมถึงไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิต เพราะจะต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนการใช้ยาในกลุ่มนี้ เนื่องจากตัวยาอาจจะไปเพิ่มระดับความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ รวมถึงความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจขาดเลือด และโรคหลอดเลือดสมองค่ะ คำเตือนก่อนการใช้ยาแก้หวัด ยาแก้หวัดบางชนิดอาจจะมีส่วนผสมจากยาหลายกลุ่มเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ยาแก้คัดจมูก ยาแก้แพ้ และยาพาราเซตามอล ผู้ป่วยหรือผู้ปกครองควรต้องตรวจสอบการใช้ยาแต่ละตัวให้ละเอียดก่อนการใช้ เพื่อป้องกันการใช้ยาที่ซ้ำซ้อน ทำให้ผู้ป่วยใช้ยามากเกินไปโดยไม่รู้ตัวจนอาจจะก่อให้เกิดผลข้างเคียง และส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการใช้ชีวิตได้ค่ะ เช่นเดียวกันยาบางชนิดยังไม่อนุญาตให้ใช้ในเด็กบางช่วงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวบางประการ เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย การอ่านฉลากยาหรือปรึกษาเภสัชกรก่อนเสมอจึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยและหายดีไปพร้อมๆกันค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ป่วยไม่ควรหาซื้อยาปฏิชีวนะอย่างยาอะม็อกซิซิลลินมารับประทานเองนะคะ เนื่องจากว่ายาชนิดนี้จะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุหลักของไข้หวัดได้ การใช้ยาโดยไม่จำเป็นบ่อยๆ อาจจะทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาในอนาคตด้วย ถ้าเกิดใช้ยาแก้หวัดและดูแลตัวเองด้วยวิธีการต่างๆแล้วไม่ได้ผล เป็นไข้หวัดนานกว่า 3 สัปดาห์ มีไข้สูงกว่า 38 องศาเซลเซียส หนาวสั่นและปวดศีรษะมาก อาการปวดบริเวณแก้มหรือหน้าผากทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หายใจไม่อิ่ม หายใจมีเสียงหวีด หรือมีความผิดปกติอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ ควรต้องเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาที่ถูกต้องจากแพทย์โดยเร็ว
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ